เยื่อบุช่องปากอักเสบจากการฉายรังสี ประโยชน์ของน้ำผึ้งในด้านนี้ได้รับการสนับสนุนโดยการศึกษาบางงานที่ชี้ว่าน้ำผึ้งอาจช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดแผลเยื่อบุช่องปากอักเสบซึ่งเป็นผลข้างเคียงจากการฉายรังสี โดยงานวิจัยหนึ่งกล่าวว่าการบริโภคน้ำผึ้ง ยี่สิบ มิลลิลิตร หรือใช้ผ้าก๊อซชุบน้ำผึ้งแปะบริเวณแผลสามารถช่วยลดอาการเยื่อบุช่องปากอักเสบ อาการกลืนน้ำลำบาก และน้ำหนักตัวที่ลดลง เนื่องจากการรักษาโดยการฉายรังสีในผู้ป่วยโรคมะเร็งศีรษะและลำคอ ได้สอดคล้องกับงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ศึกษาในคนไข้จำนวน ยี่สิบแปด รายพบว่าการทาน้ำผึ้ง สิบห้า มิลลิลิตร หลังจากการรับรักษาด้วยรังสีบำบัดทุก ห้า ครั้ง ให้ผลดีต่อผู้ป่วยโรคมะเร็งศีรษะและลำคอที่มีอาการเยื่อบุช่องปากอักเสบด้วยเช่นกัน